สวัสดีค่ะ ฝนจาก MG สิรินธรนะคะ วันนี้จะมาแนะนำรถไฮบริดรุ่น MG VS HEV คันนี้เลยค่ะ
Biar kopi jauh di sana, tak ada yang mau ganti. I love you.
สวัสดีค่ะ เซลล์พี่ฝนนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมรถ MG VS HEV คันนี้ มาด้วยเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี พร้อมกับระบบไฮบริด ซึ่งให้แรงม้าสูงสุดถึง 177 แรงม้าเลยค่ะ หน้าเป็น LED ค่ะ ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ สีเขียวสวยสดใสมากๆเลยค่ะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ รถครอบครัวยกสูงแบบนี้เลย ไฟท้ายเรียบหรูสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED เช่นกันค่ะ มาดูภายในค่ะ ภายในตกแต่งเป็นทูโทนแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มีปุ่ม Push Start ให้ แอร์แยกซ้ายขวานะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกมือไฟฟ้าและหน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว ข้างหลังนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ข้างหลังกว้างขวาง นั่งสบายค่ะ รถคันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Tapi jauh, kau tak usah.